ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนในการล้างสารกรอง backwash ถัง มัลติมีเดียนะครับ ถังนี้มันจะมี สารกรองสองชนิดก็คือแอนทราไซต์กับคาร์บอนนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเหมือนเดิมครับ กดปุ่มสี่เหลี่ยมเลยครับ ไอ้กดปุ่มลูกศรเนี่ยที่เป็นวงๆเนี่ยกดแช่ไปเลยนะครับ กดแช่ปุ๊บ ปึ้งเนี่ย มันจะขึ้นว่า บี ดับเบิลยู ก็คือ backwash นะครับ เดี๋ยวไม่ค่อยชัด ไม่จะ มือสั่นเลยไม่ค่อยชัด ขึ้น บี ดับเบิลยู backwash นะครับ มันจะใช้เวลา สิบ นาทีนะครับ backwash อ่า นี่คือ step แรกนะครับ step ต่อไปนะครับ อันนี้ผมข้ามไปนะครับ แต่เวลาเรา ทำการ backwash เราปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมันจนจบกระบวนการเลยนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งมัน แต่ทีนี้เพื่อความเร็วขึ้นนะครับ ผมก็กดข้ามเข้าไปนะครับ กดข้ามปุ๊บเนี่ย นะกดข้ามเสร็จมันก็ล้างเร็วเลยทีนี้ เป็นการล้างมันหลังจากล้าง backwash เสร็จมันก็ล้างล้างน้ำทิ้งนะครับ อีกสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ขั้นตอนมันจะน้อยกว่าถังเรซินนะครับ อ่า อันนี้คือล้างเร็ว มันก็ใช้เวลาสิบนาทีเหมือนกัน อ่า อันนี้ผมก็จะข้ามไปเลยนะครับ ข้ามปุ๊บ อ่า มีแค่นี้ครับ จบ นะครับ มีแค่ backwash แล้วก็ล้าง แค่นี้เอง นะครับ สั้นๆ อ่าทีนี้ เอ่อแต่ก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องเวลาเราทำจริงๆ เราต้องปล่อยให้มันเป็นเป็นอัตโนมัตินะครับ นะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆมีเท่านี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ